ดูดวงชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนสิงหาคม66นี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะในเรื่องงานนะคะ เรื่องงานเดือนนี้ในออฟฟิศนะ ต่างคนต่างเอาแต่ใจ แม้ว่าเป็นเจ้านายลูกน้องเองนะคะ ก็เอาต่างคนต่างเอาแต่ใจซึ่งกันและกันเนาะ เรียกว่า ไม่ค่อย happy กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็ ในเรื่องการทำงานเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่เหมือนกันเนาะ ท่านที่กำลังหางานใหม่อยู่นะคะอาจารย์คิดว่าเดือนนี้ดูไปก่อนนะคะยังไม่ได้งานที่ถูกใจสักทีเดียวนะคะ มีงานให้เรียกให้สัมภาษณ์นะ แต่ว่ายังไม่ถูกใจสักทีเดียวนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้โอ้ทำงานหนัก มากเลยเพื่อที่จะหาเงินมานะคะ แต่ว่าเงินที่ได้เนี่ยไม่ค่อยจะคุ้มกับ ที่เราลงทุนลงแรงไปสักเท่าไหร่เลยนะคะ แถม ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเป็นการอยู่เนี่ยเราจะต้อง เรียกว่ามีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าในเรื่องของภาษีสังคมอะค่ะก็เลยทำให้เดือนนี้การเงิน ได้มาน้อย แต่ก็อาจจะใช้มากกว่าที่เราหามาได้นะคะ ก็ ขอให้ ประหยัดสักนิดนึงนะคะค่ะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยจะ เหมือนเรื่องงานเลยเนาะไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่เลยอะค่ะ เหมือนกับว่า เรียกว่า ไม่ถึงกับทะเลาะนะ คนรักของเรานะคะ ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยไม่ถึงกับทะเลาะแต่ว่ามันมีปัญหาที่มันระหองระแหง แล้วก็คุยกันไม่เข้าใจกันมาต่อเนื่องแล้วอะค่ะ ก็อาจจะทำให้เดือนนี้ก็ยังคงรู้สึกว่าไม่ ความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ดีสักเท่าที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้แต่ไม่ได้เลิกกันนะ ค่ะ โอเคต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ เดือนนี้นะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ สุขภาพเดือนนี้ทำงานค่อนข้างเยอะนะคะหนึ่งเลยอาจารย์ให้ระวังเรื่องของการพักผ่อนที่ไม่ค่อยพอนะคะสองก็คือเรื่องของ ยกของหนักนะคะจะมีปัญหาเรื่อง เอวหลังนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ คอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะเดือนนี้ จะมีอาการเหมือนกันนะคะ ต่อไปในเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ การแก้ดวงเสริมดวงนะคะอาจารย์แนะนำนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคให้อาหารสัตว์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ การ ทำหนังสือธรรมะ แจกผู้คนก็ได้เหมือนกันนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง